นั่นมันรถจักรยานนี่นะ จักรยานแบบเนี้ยคันเนี้ยต้องแพงแน่ๆเลย หมามันออกไปแล้ว เจ้าหมาอย่า ปล่อยฉันไป
รถจักรยานคันใหม่ของเราพ่อซื้อมาให้หลายวันละแต่ฝนตกทุกวันเลยเนี่ย เบื่อจริงๆเลยอยากให้ฝนแรงสักทีอ่ะจะได้ปั่นจักรยานนกกระทงจะได้พาไปเดินเล่นด้วย เดี๋ยวเข้าไปนอนดีกว่ากระทงอย่าลืมเฝ้าบ้านด้วยนะโอ๊ย
หิวก็หิวเศรษฐกิจก็ไม่ดีเลยช่วงนี้ มาหางานทำที่นี่ หมู่บ้านคนรวยแท้ๆเขาก็ไม่รับคนเลย ช่วงเนี้ยสงครามรัสเซียก็เกิดโควิดก็มีคริปโตก็ตก ทำอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวต้องลองไปหาอะไรแถวๆนี้ดู ช่วงเนี้ยฝนตก คนคงอยู่ในบ้านกันนอนหลับสบายแน่เลยเอ๊ะ นั่นมันรถจักรยานนี่นะ จักรยานแบบเนี้ยคันเนี้ยต้องแพงแน่ๆเลย แล้ว บ้านหลังนี้ไม่ได้ล็อกกุญแจด้วยแต่มีหมาจ้าเฮา ตัวเล็กแค่นี้เดี๋ยวจับโยนไปดาวอังคารเลย มา ดีมากเลยหมาดี ขอมือหน่อย แกนี่เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆนะโจรมาถึงบ้านแล้วยังใจดีกับเขาอีก ก็ยังใจดีให้ตลอดนะ ออกไปแล้ว หมามันออกไปแล้ว เฮ้ย วิ่งมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเจ้าหมาอย่า อย่า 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 ตายฉัน อย่าปล่อยฉันไป หมาที่นี่ดุเหลือเกินออกไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่คงเป็นเวรกรรมที่เราไปขโมยจักรยานคนอื่น เห็นหมาตัวเล็กอย่างเงี้ยมันดุมากอย่าเป็นขโมยนะครับทุกคน
เยี่ยมมากกระทง ได้รางวัลตุ๊กตาทองหมาเลย มันคลั่งนะคะคลั่งไม่ได้ออกมาวิ่งหลายวันแล้ว <laughs> เลือดปลอมนะคะนี่
อันนี้เลือดปลอม เหมือนเลือดจริงอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่
โอ้แบบน่ากลัวไหม
อันนี้มันเหนียวด้วยไง มันเหนียวกว่ายี่ห้ออื่นที่เราซื้อมา
ใช่น่ากลัวเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นการแสดงนะครับว่าคนเราต้องทำมาหากินอย่างสุจริตนะฮะ
ใช่
อย่าไปลักเล็กขโมยน้อยของใครนะครับแล้วก็เพื่อเตือนใจเด็กๆด้วยว่า เวลาเข้าบ้านเนี่ย
ให้ล็อกประตู
ต้องล็อกประตูนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะฮะเดี๋ยวนี้รู้หน้าไม่รู้ใจ
บ้านด้วย อืม ใช่ค่ะ
แสดงนิดเดียวนี่หอบเลย กระทง
<laughs>
โอ๊ยเจ็บไหม นะครับ เลือด
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ